สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกพี่ก็กลับมาแล้วนะคะ ลูกพี่กลับมาแล้วนะคะ เด็กๆในซุ้มนะคะ สงบนิ่งกันหมดเลยนะคะ ลูกพี่กลับมาแล้วนะคะ ลูกพี่มาคุมแล้วนะคะ ดูท่าลูกพี่นะคะ ดูหัวหน้าแก๊งนะคะ บรรยากาศเงียบสงบเลยนะคะ ลูกพี่กลับมาแล้วนะคะ รวมถึงเจ้าหญิงกะละมังนะคะ เจ้าหญิงกะละมังนะคะ ก็ดูนิ่งๆไปเหมือนกันนะคะ โอ้โห สปาทรายแล้วนะคะ ตอนนี้ เสกทรายสปาทรายใหญ่เลยนะคะ ปอมแปมจะอยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าแอบดูอยู่ฝั่งนี้นี่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าปอมแปมพยายามจะออกหนีเที่ยวนะคะ พยายามจะเปิดประตูนะคะ ออกหนีเที่ยว แต่เปิดประตูไม่ได้นะคะ ก็บางทีก็เอาขานะคะ เอาขาออกไปนอกซุ้มนะคะ หัวหายออกไปแล้วนะคะ เหลือแค่ตัวนะคะ ตอนนี้ ขี้ดื้อมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแม่เดินไปอยู่ใกล้ๆนะคะนี่นะคะ พยายามจะเปิดประตูนะคะ ถ้าอยู่มุมนี้นะคะ จะเห็นนะคะ ปอมแปมโวยวายแล้วนะคะ โวยวายแล้ว สงสัยอยากกลับบ้านแล้วนะคะ ดื้อมากเลยนะคะ สงสัยคุยกับบุญชูว่ากลับบ้านได้แล้วแน่นอนเลยนะคะ อยากกลับไปบ้านแล้วนี่ ดูท่านี่ เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มโวยวายแล้วนะคะ เด็กๆ พี่ปอมแปมเปิดนะคะ เด็กๆ เริ่มเปิดตามนะคะ บุญชูเล่นกับพี่ชื่นแล้วนะคะ แต่ลูกพี่บังมิดเลยนะคะ ลูกพี่บังมิดเลย ลูกพี่ไปจกพี่ซื่อนี่ค่ะ มานี่มานี่มานี่เอาสัน โหโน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 มีขาหลัง มาแล้วนะคะ ลูกพี่ เอาแล้วเอาแล้วค่ะ พี่ชื่นกับบุญชู โอ้เล่นกันใหญ่เลยค่ะ สนุกสนานใหญ่เลยนะคะ วันนี้พี่ชื่นมีเขียนขอบตาด้วยนะคะ อีกสักพักคงจะมีขาแว่นนะคะ ตอนนี้เอาขอบตาไปก่อนนะคะ ขาแว่นยังไม่ต้องนะคะ เอาแล้วนะคะ โรงเรียนจะเปิดแล้วนะคะ คุณครูตีระฆังนะคะ ดูบุญชูทำค่ะแม่ๆค่ะ บุญชูนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ แต่เจอลูกพี่บังนะคะ ฮะ ระฆังดังไกลเลยนะ โห กินข้าวโพดอร่อยจังเลย บุญชูหาเพื่อนเล่นนะคะ ตอนนี้ ปอมแปมก็ง้อแงอยากสิกลับบ้านด้วยค่ะนี่ แต่จะพาเข้าโรงเรียนต่อนะคะ ตอนนี้ จะเข้าเรียนแล้ว
ยามสากินเรือเยอะเลยวะ
หญ้าหวานนะ สร้างกินดีนะ
คือมันเลือดเก็บตัวไม่กันหน่อยๆเนาะ
หญ้าหวานสร้างมาก
ที่ดีว่ะเอาไปปลูกด้วยหนึ่งครับ
อยู่บ้านก็ปลูกอยู่เด้หญ้าหวาน แต่บ่หลาย แม่เลาปลูกให้งัวนะ
เอาใส่ได้ไหมเจ้ เจ้า เจ้าใส่โดดได้ไหม
สามพี่น้องแย่งกันกินนะคะ ได้เวลากินแล้วนะคะ โรงเรียนเปิด
เดี๋ยวตื่นอ่ะ ไปดูการไลฟ์สดและแบบในเรียว
เอาแก้วน้ำเก็บยัง
สถานการณ์
นี่นะคะควันใจ ควันใจกับควันเดียนะคะ
คนละหุ่นเลยครับ
คนละหุ่นเลยนะคะ
เหมือนพ่อและลูกเลยครับ
ควันใจเหมือนเด็กเลยนะคะ เด็กกระโปโล เด็กกระโปก
เต่าโบบาน ถอยมาแรงสุด
ดูนะคะ บัวจะแกล้งครูสิงห์นะคะ อันนี้จะเป็นเบื้องหลังนะคะของการ เปิดโรงเรียนนะคะของเด็กๆนะคะกิจกรรม ที่สิงห์เขียวนะคะ
สายตาเขามัน เขียวเหลือเกิน ช่อง9มาแล้ว ช่อง8ไม่ใช่เหรอ ช่อง9ได้ไง เจ้าบัวบานจะมาเบียดพ่อแล้ว อย่าเบียดลูกอย่าเบียด ตัวหนังสือสีเขียวนี่ ช่องแน่นอน เขาเอาโทรศัพท์ผมไปครับไลฟ์ เขาเอาโทรศัพท์ผมไปไลฟ์อ่ะ ไอ้บัวไปเช็คออเดอร์แล้ว อะไรลูกมันดึงพ่อตกเลยเหรอ ไปไหนดึงไปไหน ไอ้เสือ เสือมากเลย มันตกบัวตก มันตีตก ตกบัวมันตีตก
ดูนะคะดูนะคะ
บัวมันจะตก
ลูกพี่ดึง
โอ้ร้องแล้วร้องแล้วร้อง
พ่อนะคะ
เช็คออเดอร์แล้ว
เช็คออเดอร์บอกขอกินหน่อยนะคะ
ไอ้ยา ไม่มาโทรศัพท์ผมไปไลฟ์ คือเขาเมื่อเช้าเนี่ยเขาโทรศัพท์ผมไปไลฟ์ ขายทองใบ
นี่นะคะ
ทองใบ ผมก็นึกว่า ล้างมือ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  ผมก็นึกว่ามันเป็นโทรศัพท์ผม ล้างมือล้างมือ เพราะว่าเสียงไม่ใช่เดี๋ยวให้
ดูนะคะพี่ชื่น
ล้างมือล้างมือล้างมือ ล้างมือก่อนนะ ล้างมือ ล้างมือก่อน ล้างมือล้างมือ เอาหิวยัง
โอ้หิวแล้วนะคะหิวแล้วเด็กๆหิวแล้วนะคะ
กี่ช้อนช้อนกลางครับ กินน้ำแบบเป็นชั่วโมงเหมือนมะนาวเลย กินร้อนช้อนกลางมะนาวไม่มีแล้ว ว่าทำไมโนได้ผมอย่างนี้
ดูนะคะ ดูแก๊งสามพี่น้องนะคะ แก๊งสามพี่น้องไปปวดไหลนะคะ ไปขอกินนะคะ
ครับ
ไปควั
ออเดอร์แรกครับของคุณถาปณีย่าสองมัดครับผมปรบมือ
กหลัง ไปควักหลัง ไปควักหลังครูสิงห์นะคะ
นะฮะ
แบบเหมือนแบบกินแน่กินแน่
หรือยัง
ดูนะคะ ลูกพี่หิวแล้วนะคะ
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้มี เชิญเลยครับ
ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ช่องพังใบเฟิร์นนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องพังใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แม่แม่ FC สนับสนุนนะคะ ผลไม้นะคะ ป้อนให้กับน้องๆช้างนะคะ ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ ของทางช่องนะคะ ไลฟ์ขายผลไม้นะคะ ให้กับพายลันตาน้องปอมแปมพังใบเฟิร์นนะคะ ก็ฝากแม่แม่ FC นะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้กับ ครอบครัวของเราด้วยนะคะ โอ้โห บุญชูนะคะ โอ้ยจะออกมาได้บ่นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว
คุณปรียาครับผมคุณปรียาย่าสี่มัดครับผมปรบมือ ย่าสี่มัดครับย่าสี่มัด มาเอามา ปรียาครับ
คือเล่นม่วนเล่นสนุกสนานกันเนี่ย เด็กๆนะคะ มาแล้ว มาแล้ว บุญชูบอก ขอข้ามห้องหน่อย ขอข้ามห้องหน่อย เฮ้ย อยู่นี่ไม่ไหวแล้ว อยู่นี่ไม่ไหวแล้ว อยากจะแปลงร่างแล้ว จะแปลงร่างแล้ว โอ้โห มงคลน้อยตีระฆังแล้วนะคะ ตีระฆังเม่งๆนะคะ ให้พี่บุญชูกับพี่ชื่นใจนะคะ
เฉยได้ไม่เสียลูก